ยังมีอดีตทหารนะครับ ก็คือทางด้านพลโทกนกฮะ อดีตแม่ทัพภาคที่สองครับ ก็มีการมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า จริงๆแล้วนี่นะครับ ทหารเราเนี่ยก็มียุทธวิธีอยู่ ในเมื่อกัมพูชาเนี่ยครับมันเล่นใต้ดินกับเราเนี่ยนะครับ เราเนี่ยก็เล่นใต้ดินกับมันบ้างสิ ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าเราต้องทำอย่างไร เพราะว่าเรื่องนี้ครับทหารเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับ ก็มีการพูดเปยฮะลักษณะเช่นนี้ว่ามันควรจะเล่นแบบเอาตาต่อตาฟันต่อฟันเหลี่ยมมาก็เหลี่ยมไปไม่โกง หรือจะพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าหนามยอกก็เอาหนามบ่งในเมื่อมันเอาของมันมาตั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็ยังคงมีประเด็นข่าวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชามาพูดคุยกันต่อนะครับ ข่าวนี้ก็น่าจะกลายเป็นประเด็นที่สามแล้ว ซึ่งประเด็นดังกล่าวมันเกิดจากกรณีฮะที่น้องทหาร สามนายเนี่ยฮะต้องมีการเข้าไปเหยียบกับ บริเวณพื้นที่ช่องบก จนทำให้คนไทยณขณะนี้ครับ ก็มีดีกรีค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็ทหารในชุดปฏิบัติการก็ร้อนฮะแต่ว่าในฝ่ายของผู้บริหารยังเย็นอยู่แต่ว่าในฝ่ายกัมพูชา เขาโต้เราก่อนนะฮะมีการปฏิเสธล่วงหน้าแล้วเฮ้ยมันไม่ได้เป็นฝีมือของเขา ฝ่ายกัมพูชาครับใช้บทบาททางด้านการเมืองระหว่างประเทศก่อนที่เราจะมีการทำหนังสือทักท้วงไปด้วยซ้ำไป เขาเปิดใส่เราก่อนทุกครั้งนะฮะ เกมของมันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งหลายคนเนี่ยนะก็มีความคิดแล้วว่า ถ้าฝ่ายนู้นนะเขาก็เล่นเกมที่บอกว่าไม่ตรงอ่ะเล่นแบบไม่มีความซื่อ กับเราเนี่ยนะครับทำไมเราถึงไม่เล่นเกมแบบเหลี่ยมใส่เขาบ้างครับ ถึงขนาดที่บอกว่าเอาในเมื่อเขาเหลี่ยมมาเราก็เหลี่ยมกลับ หรือจะต้องมีมาตรการใต้ดินฮะเพื่อต้องการไปเล่นกลับเนี่ยนะครับ มีการถูกพูดถึงกันแล้วในประเด็นดังกล่าว เหมือนกับในช่วงปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมยังจำกันได้มาตอนนั้นเนี่ยมันมีกระแสข่าวลือเรื่องของว้าแดงฮะ ว้าแดงนะที่มีการเข้ามาขยายอิทธิพลใกล้กับชายแดนไทย แล้วกระแสข่าวดังกล่าวก็บ่งบอกว่ามันจะมีกลุ่มนักรบนะไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนฮะแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญในการรบเป็นอย่างมาก ก็มีการบุกเข้าไปตีฐานว้าแดงแตก ตอนนั้นเขาก็ลือว่า เป็นหน่วยรบพิเศษฮะที่มาจากฝ่ายไทยแล้วก็มีการเข้าไปแต่งชุด ที่ไม่ได้บ่งบอกว่ามาจากฝ่ายไทยท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นกระแสข่าวลือนะในปีที่ผ่านมา ทีนี้เราก็โยกมาที่ในฝั่งกัมพูชาครับ ประชาชนหลายคนก็อยากฮะ จะเล่นวิธีการที่มันลบๆแบบนี้บ้าง เพื่อต้องการก็ไปหักเหลี่ยม ในเมื่อเขาเหลี่ยมมาเราก็ต้องเหลี่ยมกลับ ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะในภาคประชาชนหรือว่าทหารเท่านั้นนะ ยังมีอดีตทหารนะครับ ก็คือทางด้านพลโทกนกฮะ อดีตแม่ทัพภาคที่สองครับ ก็มีการมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า จริงๆแล้วนี่นะครับ ทหารเราเนี่ยก็มียุทธวิธีอยู่ ในเมื่อกัมพูชาเนี่ยครับมันเล่นใต้ดินกับเราเนี่ยนะครับ เราเนี่ยก็เล่นใต้ดินกับมันบ้างสิ ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าเราต้องทำอย่างไร เพราะว่าเรื่องนี้ครับทหารเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับ ก็มีการพูดเปยฮะลักษณะเช่นนี้ว่ามันควรจะเล่นแบบเอาตาต่อตาฟันต่อฟันเหลี่ยมมาก็เหลี่ยมไปไม่โกง หรือจะพูดอีกในย่หนึ่งก็คือว่าหนามยอกก็เอาหนามบ่งในเมื่อมันเอาของมันมาตั้งไปตีความหมายกันเอาเองฮะของของมันมาเราก็ต้องเอาของของมันกลับไปนะฮะเหมือนกับ ในพื้นที่ปฏิบัติการในสงครามรัสเซียครับ ยูเครนยึดอาวุธรัสเซียท่านผู้ชมจำข่าวได้ไหมยูเครนยึดอาวุธรัสเซียแล้วก็นำเอาอาวุธรัสเซียไปโจมตีฐานรัสเซีย นี่นะฮะคือสงครามที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ได้มีการเข้าไป รับทราบ ที่มาจากสื่อตะวันตกทั้งหลาย นอกเหนือจากกรณีที่พลโทกนกนั้นยังได้มีการพูดถึงยุทธวิธีที่ทหารไทยเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วแต่จะใช้หรือไม่ใช้มันก็ขึ้นอยู่กับทหารครับ แต่ว่าทางด้านพลโทกนกเนี่ยก็ยัง มีการนำเสนอฮะมาตรการอื่นๆในเชิงรุกว่า เราเนี่ยนะครับควรจะทำอะไรบ้างฮะในเชิงรุกต่อการต่างประเทศยกตัวอย่างว่า เช่นควรจะมีการนำพาสื่อมวลชนฮะที่มาจากต่างประเทศแหละ มันก็มีหลายสำนักข่าวนะเช่น บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น อัลจาซีราหรือแม้แต่สำนักข่าวที่มาจาก ตะวันออกกลางหรือแม้แต่จากจีนฮะ ก็ให้เขาเดินทางครับไปพิสูจน์เลยว่า กัมพูชาเนี่ยเขากล่าวอ้างเกินจริงหรือไม่ในแง่ของการล้ำดินแดนไทย คือฝ่ายนู้นเนี่ยนะครับเขาได้มีการอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสน มาโดยตลอด และแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันก็กินแนวลึกเส้นสันปันน้ำครับที่เคยระบุเอาไว้ในเส้นเขตแดน ตามสนธิสัญญา ระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ทีนี้เส้นเขตแดนในแผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันไม่ได้อยู่ในแนวสันปันน้ำแต่มันกินอาณาเขตเข้ามา แผนที่ดังกล่าวก็ไม่สามารถใช้ได้เป็นโมฆะ เราเองเนี่ยก็มีความจำเป็นฮะจะต้องพาสื่อต่างชาติ เข้าไปลงสำรวจพื้นที่ดังกล่าวให้คนทั่วโลกเขารู้ว่า ความพยายามของกัมพูชาครับพวกเขาเนี่ยกำลังใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่าง ต้องการจะมาลุกล้ำอาณาเขตดินแดนไทย แล้วก็พยายามที่จะอ้างว่าประเทศของเขาเป็นประเทศที่เล็ก แต่ว่าถูกประเทศไทยรังแก คือในมุมมองของประชาคมโลกเนี่ยเขากำลังมองกัมพูชาแบบนี้ฮะว่า กัมพูชาเนี่ยที่เขาสื่อออกนะเขาต้องการสื่อว่าไทยเนี่ยรังแกเขา คือเขาลุกในเรื่องของการต่างประเทศ แต่ว่าในขณะที่เราเนี่ยช้ามาก บางทีก็นิ่งฮะบางทีก็เงียบเกินไป เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยควรจะลุกกับเขาบ้าง ในแง่ของการให้ต่างประเทศเนี่ยเข้าใจได้ว่า เราเนี่ยกำลังโดนประเทศเล็กๆนะ เหลี่ยมใส่ ทั้งๆที่เราครับก็สันติ แต่ว่าเขาเนี่ยนะครับมีการบุกเข้ามาหาเรื่องเราโดยตลอด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ในแง่ของการเข้ามาปั่นป่วนฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมนั้น ก็มีกูรูครับก็มีการกล่าวว่าถึงแม้ว่าไทยยังไม่มีกฎหมายฮะที่ห้ามให้ต่างชาตินั้นมีการเข้ามาแสดง ในเชิงสัญลักษณ์ แต่ว่าในบางกรณีนะฮะก็สามารถวินิจฉัยได้ว่าถ้ามัน มีความเสี่ยงต่อความมั่นคง ของประเทศนะครับ ถ้ามันเสี่ยงต่อความมั่นคง หรือว่าความสงบสุขของประชาชน ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าไม่เป็นมิตร ก็สามารถใช้พรบหรือว่ากฎหมายดังกล่าว ไปเล่นงานฮะเช่นไปจับกุมหรือว่าเนรเทศคนดังกล่าวออกไปได้ ท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็ เป็นกระแสข่าวครับที่มีการหยิบโยงกันขึ้นมาพูดครับในปัจจุบันนี้ก็นำมาเสนอกันสวัสดีครับ